สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ออกที่พักสำนักสงฆ์นะคะ พระพุทธบาท ถ้ำพระค่ะ วงเล็บโกสโลนะคะ ขออภัยค่ะ ที่พักสงฆ์พระพุทธบาทเขาถ้ำพระ วงเล็บโกสโลนะคะ สำหรับรุ่นนี้อ่านตามหน้ากล่องเขานะคะ เขามีกล่องอยู่ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็ ชุบรมดำหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าองค์พระจะเบานะคะ มีความเบา ก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นเนื้อผสมแบบตะกั่วนะคะ แล้วก็ไป รมดำนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ท่านที่ดูเป็นก็พิจารณาเองนะคะ ข้างล่างมีโค้ดเลเซอร์ด้วยนะคะ โค้ดเลเซอร์ด้านล่างอ่านว่าที่พักสงฆ์พระพุทธบาทเขาถ้ำพระวงเล็บโกสโลค่ะ เทียบความสูงกับเหรียญสิบบาทนะคะ จะสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเล็กน้อยค่ะ สำหรับองค์นี้นี่เขามีกล่องด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ